สวัสดีค่ะเกษตรกาฬสินธุ์ pa.d channel วันนี้พามาอยู่หลังบ้านจะมาพาทำอาหารไก่ค่ะวันนี้ อาหารไก่จากแหนแดงจ้า มาอัปเดตแหนแดงน้ำจ้าผู้ใดเคยไอ้เบิ่งคลิป pa.d ทำบ่อแหนแดงแบบไม่ต้องไม่ต้องขุดดินเนาะค่ะนี่ ไม่ต้องขุดดิน ได้อาหารให้ไก่แล้วเด้อจ้า วันนี้อาหาร น่าอร่อยมากเขียวงาม เขียวงามหลายๆเนี่ย อาหารให้ไก่แล้ววันนี้ ตักสองรอบแล้วค่ะเนี่ยแต่ไม่ได้ตักหมดนะแต่รอบนี้จะตักหมด จะไม่เอาไว้เยอะเดี๋ยวจะเกิดหนอน นี่ถ้ามันงามๆเดี๋ยวหนอนเพิ่นสิมากเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องตักออกไป ซ้ำนี่งามเต็มที่เลยเนาะ งามงามงามเต็มที่ เขียวกำมะหยี่ ตัก ไปผสมอาหารให้ไก่แล้วค่ะ ส่วนน้ำก็ข้นแล้วเนี่ยจะแบ่งไปรดต้นไม้แล้วน้ำมัน นะ น้ำก็ข้นคักเดี๋ยว จะไปรดต้นไม้ด้วยแล้วก็แบ่งให้เนี่ยกะละมังเนี่ย กะละมังนี่น้ำเขาจะบ่มีน้ำเข้มข้น พอแบ่งไปจากตรงนี้แหละค่ะ แบ่งไปใส่ให้เขาหน่อยนึง ตอนนี้เป็นอาหารเย็นไก่ละ ไก่เราจะให้อาหารเช้ากับเย็นค่ะ เช้ากับเย็น เช้ารอบนึงแล้วเย็นรอบนึง เย็นก็ประมาณสี่โมงเย็น เช้าก็ แปดโมงเช้า อุ้ยงาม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  <laughs> แหนแดงค่ะแหนแดงอาหารไก่ อาหารไก่ไข่ สลับกันค่ะ ตอนเช้าให้ต้นกล้วย ต้นกล้วยสับ ตอนเย็นก็ให้แหนแดงไป อันนี้คือบ่อที่ไม่ต้องขุด นี่อีกบ่อนึงค่ะนั่นน่ะเดี๋ยวนะ ค่อยๆอ่าอันนี้บ่อนั้นขุด บ่อนั้นก็จะกินประจำ นั่นกำลังจะเต็มอีกแล้ว ต้นขนุนอู้ ขนุนมะม่วง <laughs> มาดูขนุนมะม่วงกันจ้านี่ ขนุนมะม่วงเนี่ยเหมือนมะม่วงไหม มะม่วงพันธุ์อะไรนี่ขนุนมะม่วงอ่าอาหารไก่ไข่ของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะอันนี้คือรำ รำแล้วก็ หัวอาหาร เนี่ยรำสองถ้วยหัวอาหารสามถ้วย ข้าวเปลือกนี่ถ้วย ข้าวเปลือกถ้วยครึ่ง แล้วก็นี่แหนแดงหนึ่งถังวันนี้ ปกติจะใส่ต้นกล้วยด้วยวันนี้ จะหยุดใส่ต้นกล้วยหน่อยนึงอ๋อแล้วก็มีน้ำด้วยค่ะเนี่ย น้ำสำหรับผสม อ่า วันนี้เอาแบบไม่มีต้นกล้วยนะคะ เอาแบบไม่มีต้นกล้วย ใส่สามอย่างสี่อย่างกับแหนห้าอย่างกับน้ำ แบบแรกเราก็ผสม รำแล้วก็ ข้าวเปลือกแล้วก็หัวอาหาร เสริมให้เข้ากัน แหนแดงก็อาหารรำ ข้าวเปลือกแล้วก็น้ำ ใส่นิดหน่อยไม่ใส่ ชอบมากเลย <laughs> ตัวผู้ชอบเสียงดัง จ้าจบแล้วภารกิจแจกแหนแดง วันนี้แจกแหนแดง แจกแหนแดงให้ไก่ค่ะภารกิจ จบ ค่ะขอบคุณมากๆทุกการรับชมทุกการติดตามค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมนะคะ ถูกใจฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ ค่ะ วิธีที่เราทำให้ไก่กินแหนแดงนะคะ ใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะเคล็ดลับค่ะนี่เจ้าห่านค่ะเจ้าห่านมาเลี้ยงโดยตัวหนึ่ง พอเจ้าห่านกินแหนแดงปุ๊บ ไก่ก็กินด้วยค่ะ อ่ะ กินใหญ่เลย แล้วก็อีกวิธีหนึ่งเราก็ใช้วิธีเอาหัวห่านมาคลุกกับลำแล้วก็ คลุกกับแหนแดงค่ะเพราะเขาได้กินหัวอาหารแล้วเขาก็จะ กินแหนแดงของเราค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ